เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
18:10 น.นายกรัฐมนตรีพบคณะผู้ประกอบการรุ่นใหม่หอการค้าทั่วประเทศพร้อมผลักดันพลังคนรุ่นใหม่ร่วมสร้างสรรค์ 18:23 น.สัณหพจน์ลงพื้นที่เลือกตั้งซ่อมสงขลาลั่นถึงเวลาภาคใต้ต้องเปลี่ยนแปลง 18:38 น.ศาสตราจารย์พิเศษวิชามหาคุณเตือนเจ้าหน้าที่รัฐใช้กฎหมายต้องระวังย้ำกัญชาพ้นจากยาเสพติดแล้วหลังกฎหมายใหม่มีผล 9 ธันวาคมปีก่อนล่าสุด 18:54 น.สงขลาจับแรงงานเถื่อนเมียนมา 14 คนชายแดนไทยมาเลเซียคาดถูกนายหน้าพาลอยแพบริเวณป่ายาง
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup